บ่เป็นหยังคอยบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ อูลาลาอารุ อูรารา บ่เป็นหยังคอยบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ แต่เดนเดนแต่ระรันตันแต่ระรัน แต่ระรัน แต่ระรันตันแต่ระรัน บ่เป็นหยังคอยบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ แต่แดดม แต่ดมแต่แดมเต็มเต็ม แต่แดดม แต่แดมแต่ระระระรำ กัดกินกันเหมือนหมาเลย เพราะฉันรอเก็บอยู่ บ่เป็นหยังคอยบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ อิ๊ว แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็เป็นเลาะช้อปปิ้งสวีวีวีสองผัวเมียนะโอ้ยงานมันเยอะ งานบริหารครอบครัว <laughs> เอองานจัดการชีวิตตัวเอง <laughs> เป็นนายตัวเอง งานหลักคือจัดการชีวิตตัวเองแม่นบ่โอ้ย กัดกันกินเหมือนหมาเลย กัดกันกินแล้วก็บ่มีบอนอยู่บอนกินบ่ อืม กัดกันเลยฉันรอเก็บยืนบ่ ถ้าเก็บอันนั้น เจ พี Morgan เพราะว่ามันสิขายอันหุ้น สามสิบสอง ล้านดอลลาร์พักเงินไว้ หมามันกัดกัน พวกเศรษฐีก็ขายพักเงินขายทำกำไรเพื่อความปลอดภัย หุ้นมันก็จะลง เฮาก็ถ้าเก็บตอนมันลงประมาณท้ายเดือนหน้า <laughs> เออเจ็บอันนั้น เจ พี Morgan อ่ะ มันหุ้นแบบ หุ้นใหญ่ราคาก็แพง ผลกำไรหรือการเติบโต สูง มีผล ตอบแทนปันผล สองจุดปลายนะจ๊ะ อ่า มันเติบโตทั้งผลกำไรและก็ปันผล ถ้าเก็บมันท้ายเดือนหน้า ตอนนี้ โฮเงินไว้นะ เอาเงินเข้าพอร์ตไว้ เวลามันลงหลายดิค่าหลาย ออนเซลหลายท้ายเดือนหน้าเราก็เก็บมันซะจ้ะนะ เอ้ย จับหุ้นเอาหุ้นใหญ่ๆเห็นปะ ปลอดภัยไร้กังวล ที่ว่ามันสามารถลงได้ขึ้นได้ ว่ามันหุ้นน้อยๆเห็นปะหุ้นน้อยๆหัน ลงได้แต่ขึ้นยากอันนั้นก็เสี่ยงสูงนะจ๊ะอ่า ไปจ้ะ ว่าอุ่นรถถ่ายอยู่ตอนนี้มาจัดการ บัญชีรายรับรายจ่ายจัดการชีวิตนะ จัดการเงินเก็บเพื่อลูกๆเงินใช้เงินจ่าย อ่าใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตไปนะจ๊ะ แล้วก็ไปเลาะช้อปปิ้งสวีวีวีกันต่อเนาะ มันก็สบายพอเลย สบายเกินไปไหมเอ้ย บ่เป็นหยังใครบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ สิดีสิซัวก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะจ๊ะ ผู้ดีก็ใช้ชีวิต ต่อไปบนความสุขและความเจริญนะจ๊ะ บ่สู่คนเด้ออย่ามาเกรงใจนะจ๊ะบ่สู่เคิน บ่สู่คนให้เสียเวลาพัฒนาคุณภาพชีวิตเนาะ เกรงใจกับตัดถิ่มอย่างเดียวแจ้งสาเหตุการตัดบ่ให้มาตอแหลหน้ายางหลังยางใส่บ่ให้เกิดความเสียหายใดๆนะจ๊ะ เฮ้ย บ่ต้องไปเถียงกับคนสวนบ่จบบ่สิ้นเฮ็ดประวัติมันเป็นนิทานเฮ็ดประวัติมันแล้วเนาะ มันจิมารุมด่าใส่ให้ไปสิก็ให้อ่านเบิ่งประวัติโคตรเงาตระกูลรุ่นเสื้อตัวเองนั่นครอบครัวพ่อแม่ตัวเองนั่นก่อนนะจ๊ะพวกมักมารุมด่าทั้งหลาย ก็ได้กลายเป็นไฮโซจิ้มขี้เล็บตีนแคนสัตว์ทอดมือตาย <laughs> ไฮโซบ่วอนบ่ เป็นไฮโซแล้วยังเป็นขี้ข้าจิ้มขี้เล็บตีนอยู่แคนสัตว์ต่อไปทอดมือตายอ่ะ <laughs> เอ้ย คนดีก็มีความสุขความเจริญไปอันบอก เดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตต่อไป คนชั่วมันก็ต้องหน้าด้านหน้าทนมันก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเหมือนกัน แต่มันก็หาความเจริญได้ยากแล้วก็เป็นขี้ข้าฮอดวันตายบื้อบ่แม่นคำทำนายเด้อจ้ะมันคือกฎแห่งกรรมเฮ็ดจังใดได้แบบนั้นนะจ๊ะ อิ๊ว คิดซัวเว้าซัวทำซัวกับคนอื่นบ่เห็นคุณค่าของคนดีเขาสิดีปานใดก็บ่เห็นคุณค่าของคนดีนะ ยามดีย่องเขาโคตรดี เออยามบ่อันได้ดังใจย่องเขายามได้ดังใจย่องเขาโคตรดียามบ่ได้ดังใจลุงด่าเขาป๊าด ปานเขาบ่มีคุณค่าความเป็นคนนะจ๊ะคนเหมือนกันดีชั่วเดี๋ยวก็ตายเหมือนกันนะจ๊ะแค่นั้นจบ อืม จะมันซาดคนเฮา จังแม่นซาด บาดเบิ่นเงินบาดสิตายมาย่านบ่มีผู้เพิ่งนะบัดนี้แล่นฮู้จักความเขาหาคนดีจ้ะ <laughs> ตอแหลไหมล่ะ <laughs> อ้า ตอนมีเงินตอนมีคนหักหลายตอนมีคนย่อห่างปีกก้าค่ะแขนเส้นมูไปทั่วปูดีฮู้ซัว <laughs> บาดคนจนปัญญามาเงินกะเบิดดาบาดีบ่แล่นฮู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเขาหาคนดีย่านบ่มีผู้เผามึงหรือ ฮะ แซดชัวทั้งหลาย กลัวละสิ บ่ กลัวละสิเห็นคุณค่าคนบ้างอย่าเห็นคุณค่าแต่เงินและของฟรีที่จะได้นั้นเห็นคุณค่าคนบ้างเขาก็คนเหมือนกัน มีหัวใจเหมือนกันเลือดแข็งเหมือนกัน อ้าว ฮู้จักความบาดมันซ่าอยู่บ่จ้า บ่เป็นหยังคอยบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ ไปเราช้อปปิ้งสวีวีวี ผัวว่อมรถท่าเป็น สิบนาทีแล้วเดี๋ยวผัวขึ้นมานำเดี๋ยวจะอารมณ์เสีย <laughs> เอาใจเขามาใส่ใจโตบ้างมันบ้าอ๋อ คนเหมือนกันมีหัวใจเหมือนกันนะจ๊ะ ให้เกียรติกัน คันฮู้ว่าเว้าไปแล้วมันบ่ดีก็จะเว้า คันคนดีมันเบิดความอดทนสงสารหรือเป็นขี้ข้าคนซัวเมื่อไหร่นั่นล่ะ สะเทือนฟ้าสะเทือนดินสะเทือนนรกสะเทือนไปเบิดสวรรค์สั้นดาวดินนะจ๊ะ อย่าเก่งทะนงโตนะจ๊ะเออ ว่าแม่นว่าสูงเออรวยแล้วก็โตดีก็สูงอันนั้น แผ่นฟ้าแผ่นดินมันไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำลืนกันเด้อจ้า นะจ๊ะ มันก็เหมือนเหมือนกันนะจ๊ะอืม มันมันแผ่นฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนะจ๊ะ มันสูงพอๆกัน อือหือ แดงใจวายมันก็แดงใจวายแดงลงอีกแล้วก็แดงลงอีกเอ้ย เนี่ยโฮเงินไว้ไปเก็บ ท้ายเดือนหน้า บนสถานการณ์แล้วมันจะกินกันยาวเลยมา กินกันแล้วก็ไม่มีที่อยู่ที่กินแล้วก็เรียกร้องหาคนใจบุญคนรวยไปซะงั้นโอ้ย จุดเริ่มต้นเขาไปสร้างความเสียหายด้วยเหรอทำไมต้องให้เขาไปรับผิดชอบมันบอกอืม ไปซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อ อาหารซื้อและบริโภคซื้อยาไป ช่วยเหลือพวกบฮูอีโนอีเน่เป็นเหยื่อไปนำโอเคอยู่จ้า ได้บุญอยู่จ้าเงินภาษีจ่ายเป็นนักหนาสาหัส แต่สิเอาไปซอย ให้หมากัดกันอยู่ไม่ได้จ้าขายให้มันขายให้มันแพงๆ จะเป็นอาวุธจะเป็นความช่วยเหลือจะเป็นเงินถ้ามันยืมเอาทีละแพงๆขายให้มันแพงๆให้มันไปกัดกินกันซะให้สมใจนะอืมอย่าไปช่วยเหลือมันฟรีๆขายให้มันแพงๆส่วนเงินอันภาษีประชาชนที่ห่อไปซอยพวกที่ว่าเป็นเหยื่อพวกอิโนอิเนตกเป็นเหยื่ออยู่ในพื้นที่นั้นเด็กน้อยแต่ดำๆมีที่อยู่ที่กินนั่น เอาอาหารข้าวน้ำซ้ำป่าเอายาเอาของบริโภคอุปโภคไปช่วยเหลือนะจัดไปจ้ามันได้บุญเงินภาษีประชาชนนั่นน่ะ อย่าจัดไปแบบเอาอาวุธส่งฟรีเอาเงินส่งฟรีไปให้พวกหมามันกัดกันนะมันเสียหายนะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวมันกระเด็นไปนี่แหละ เดี๋ยวมันกระเด็นไปนี่แหละปติ มันยุดซวยเหลือเพราะว่าใกล้เลือกตั้งเนี่ยเนาะมันย่านมาได้ มันกับวันเซาไส้เงินน่ะภาษีประชาชนไปทางที่เสียหายไปช่วยเหลือพวกสงครามนู่นนี่นั่นบ่ เดี๋ยวบัดมันได้อีกรอบมันก็เฮ็ดคือเก่า <laughs> มันยุดในช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยบ่ เดี๋ยวมันเลือกตั้งมันได้อีกมันก็ขนเงินออกไปเทียมคือเก่า สันดานแกมันเปลี่ยนยากกันบ่อืม บ่เป็นหยังใครบ่สั่งที่เจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่โอ้ ไป let's go ช้อปปิ้งสวีวีวี สวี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 